คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการงานแบบละเอียด
โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีเมษหากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับโดยเนื้อหาคลิปนี้จะประกอบไปด้วย
คนที่กำลังหางาน คนที่ทำงานประจำหรือคนที่รับราชการ และคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานในช่วงนี้นะครับเป็นอย่างไร เรามาดูในเรื่องของเสน่ห์นะครับที่จะดึงดูดในเรื่องของงานที่จะกำลังมีเข้ามานะครับต้องทำต้นแบบไหนนะดูซิไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการขอพรนะ เสน่ห์เนี่ยมันมาในเรื่องของการคิดดีทำดีพูดดีเหมือนกันนะถ้าคุณคิดดีกับคนนะคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามพูดดีเจรจาดีนะกับคนรอบข้างมันเป็นเสน่ห์ของตัวคุณเนี่ยที่จะเสริมนะครับวาจาดีวาจาไพเราะนะครับพูดอะไรแล้วเนี่ยคนก็เชื่อนะมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสมีพลังใจที่ดีนะในช่วงนี้เสน่ห์ก็อยู่ในตัวคุณนี่แหละมาจากรอยยิ้มมาจากจิตใจที่ดีที่จะดึงดูดนะครับในเรื่องการงานให้มีความสำเร็จมากขึ้นนะครับดูซิในเรื่องของ งานช่วงนี้นะครับจะมีเข้ามาไหมดูซิ ไพ่ขึ้นดอกบัวนะครับมีโอกาสเหมือนกันนะแล้วก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวคุณด้วยนะไหนมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการกระทำของตัวคุณที่จะ มุ่งมั่นตั้งใจแค่ไหนแล้วก็การเข้าหาการพูดจานะครับเปิดเผยความเป็นตัวตนของตัวคุณออกมาอย่างเต็มที่นะครับในเรื่องของการกระทำต่างๆมันก็จะย่อมเกิดความสำเร็จผลได้ดียิ่งขึ้นนะครับในเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีนะมันเป็นเรื่องของการที่คุณเองมันมีการที่คิดอย่างรอบคอบนะครับแล้วก็ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่นะนั่นทำให้มีเสน่ห์นะมันมีในเรื่องของการที่ ได้รับโอกาสแล้วก็มาจากความสามารถของตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับดูซิว่าในเรื่องของงานที่เข้ามาแล้วนะครับเราจะต้องเสริมเพิ่มเติมอย่างไรโดยไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างไพ่ขึ้น7เหรียญนะครับในเรื่องของการทำนะครับในเรื่องของการทำต่อคิดต่อเราก็สู้ต่อเก็บเล็กผสมน้อยนะครับจากอดีตที่มันเคยผิดพลาดอดีตที่มันเคยเป็นแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้ให้คุณเองโฟกัสนะโฟกัสให้ดีในเรื่องของความรู้ความสามารถของตัวเองนะครับแล้วก็ทำต่อสร้างต่อให้สำเร็จยิ่งขึ้น อย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของเจ้าหญิงถือถ้วยนะครับมันเป็นเรื่องของความใส่ใจนะครับเป็นในเรื่องของการลงลึกลง detail รายละเอียดลึกๆนะครับแล้วก็มองโลกให้กว้างมากขึ้นในเรื่องของการกระทำต่างๆในเรื่องของความผิดพลาดต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะใส่ใจทำต่อ สานต่อได้อะไรบางอย่างแล้วเนี่ยคุณก็ต้องมีการดูเรื่องเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับเรื่องต่างๆที่มันต้องจัดการต้องแก้ไขมันจะได้ มีผลลัพธ์ออกมาในทิศทางที่ดีได้ยิ่งด้วยยิ่งขึ้นนะครับดูซิว่าไพ่พักใจว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของความเครียดเนี่ยความกังวลในหลายอย่างที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่มันเป็นแรงผลักดันบางทีมันก็มาจากความเครียดเหมือนกันนะบางทีคุณก็ต้องมองว่าตัวคุณเครียดเรื่องอะไรแล้วก็ทำสิ่งนั้นแก้สิ่งนั้นนะเพราะบางอย่างคุณเครียดแต่ก็ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแบบคุณลอยเคว้งอยู่ในแม่น้ำ <laughs> มันลอยเคว้งอยู่ในห้วงมหาสมุทรนะมันลอยเคว้งแบบ ละเลยปัญหานะไม่ไปใส่ใจไม่สนใจเนี่ยบางทีมันก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าความเครียดบางสิ่งบางอย่างเป็นสิ่งดีนะแต่มากไปเนี่ยมันก็ทำให้คุณละเลยปัญหาได้ด้วยนะแล้วเนี่ยบางสิ่งบางอย่างก็ต้องทำโดยทันทีนะครับทำให้เรียบร้อยมันจะได้ไม่เกิดปัญหาที่มันจะตามมานั่นเองนะครับมาดูซิว่า ในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของใต้ฮ่องกงนะเรื่องของการที่ปรับใจปรับจูนใจตัวคุณให้ดีนะครับเรื่องของการให้อภัยตัวเองนะในเรื่องสิ่งที่มันผ่านมาสิ่งที่มันเป็นความทุกข์สิ่งที่มันเป็นความรู้สึกนะบางอย่างต้องให้อภัยตัวเองด้วยนะครับอย่างต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของพระมาลัยนะครับพลังงานพระมาลัยเนี่ยหมายถึงเรื่องของเชื่อยึดมั่นนะต้องเชื่อและยึดมั่นเลยในคุณงามความดีนะครับในเรื่องของสิ่งที่ทำย่อมได้สิ่งที่ดีตามมาและสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะตามมาหาตัวคุณอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการที่คุณเองอยากจะได้งานคุณก็ได้งานตามที่คุณกระทำอยู่แล้วนะครับหากคุณเพียบพร้อมเตรียมตัวมาดีเตรียมตัวอย่างเต็มที่ความสำเร็จก็อยู่ที่ตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับพระบุญญาปฏิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการเสริมโดยการเช็ดพระนะครับขัดพระที่วัดนะเป็นการเสริมความมงคลนะครับเสริมความสำเร็จนะเสริมความสมหวังแล้วรวมไปถึงการทำความสะอาดหิ้งพระ <laughs> ช่วงนี้ทำความสะอาดเยอะนะมันเป็นการทำความสะอาดใจของตัวคุณด้วยนะครับเหมือนเราเช็ดพระหิ้งพระที่บ้านเหมือนเราก็ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากบ้านของคุณตัวของคุณนะแล้วก็หลงเหลือแต่ของสวยของงามนะครับพระที่บ้านก็จะใสสะอาดนะมีแต่ความ รื่นรมนะมีแต่ความร่มรื่นสวยงามนะสิ่งเมื่อคุณมองแล้วเนี่ยมันก็เป็นสมาธินะมันก็เป็นสติและทำให้คุณเนี่ยมีสติเพิ่มขึ้นมีสมาธิเพิ่มขึ้นและความสำเร็จก็จะเกิดจากมุมนั้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ ดูในเรื่องของคนที่เป็นพนักงานหรือราชการนะครับจะเป็นอย่างไรดูซิเสน่ห์ในเรื่องของการเสริมในเรื่องของงานของตัวคุณนะครับให้มีเสน่ห์มากขึ้นดึงดูดหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น อิสรภาพอิสรภาพที่หมายถึงอะไรนะครับหมายถึงเรื่องของตัวคุณนี่แหละนะในเรื่องของการที่เป็นคนเรียบง่ายนะครับใครใช้อะไรทำอะไรก็ทำอย่างเต็มที่นะ <laughs> มันเป็นเหมือนแบบในช่วงนี้มันมีเมตตาต่อคนรอบข้างนะครับเป็นผู้ว่าง่ายนะครับเป็นผู้ว่าง่ายไม่ว่าใครจะให้ช่วยเหลือตรงไหนก็เต็มที่ยินดีนะ แล้วก็ยิ้มง่ายด้วยนะไม่ว่าจะอะไรก็ตามถ้าหากคุณ ทำสิ่งไหนแล้วด้วยความ ยินดียอมรับนะมันทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับมันไม่ใช่ว่าคุณจะเฮ้ยจะต้องเป็นทาสรับใช้ให้อภัยแต่มันเป็นเหมือนการที่ไม่คิดอะไรเยอะนะครับแล้วก็ทำอย่างเต็มที่ในสุดความสามารถที่ได้รับมอบหมายมันทำให้ไม่ว่าใครก็ตามพอมันมีโอกาสที่จะช่วยเหลือคุณเนี่ยเขามาช่วยเหลือคุณนะมันถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆที่คุณเริ่มขึ้นก่อนแล้วก็ทำก่อนในปัจจุบันนะครับ มาดูซิว่างานช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของความวุ่นวายที่มันกำลังเข้ามาเหมือนกันในเรื่องของการงานนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความที่มันต้องแก้ไขปัญหาหลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยไปพร้อมๆกันนะครับไอ้การที่มันเป็นการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันต้องมาจากความรู้ความสามารถของตัวคุณที่มีอยู่ทุนเดิมแล้วแล้วก็ทำให้เต็มที่สุดความสามารถแล้วก็บางสิ่งบางอย่างก็ต้องไปขอความช่วยเหลือจากผู้คนด้วยนะครับไอ้การขอความช่วยเหลือกับผู้คนเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันก็ เป็นสิ่งที่คุณเองต้องเลือกที่จะทำแล้วก็บางสิ่งบางอย่างมันยังทำไม่ได้นะตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องรอเวลานะบางสิ่งบางอย่างก็ต้องไปขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างยิ่งถ้าบอกว่าไอ้เรื่องของเสน่ห์ของตัวคุณเนี่ยมันมาจากการที่ ถ้าคุณช่วยเหลือคนมาก่อนนะคุณทำอย่างเต็มที่ใครให้ช่วยอะไรก็ช่วยพอถึงเวลาตัวคุณน่ะเขาช่วยเหลือคุณนะเขาช่วยเหลืออย่างเต็มที่ด้วยในเรื่องของงานที่มันมีเรื่องปัญหาที่คุณพบที่คุณเกิดเขาก็จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับอ่ะมาดูซิว่าในเรื่องของงานนะครับไพ่จะแนะนำอะไรบ้างนะดูซิไพ่ขึ้นเป็นอย่างแรกไพ่ขึ้น Judgment นะครับอยู่ที่ตัวคุณในเรื่องของการแก้ไขได้แน่นอนนะได้แน่นอนเลยในสิ่งที่คุณทำเนี่ยบางอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะมองอย่างไรแล้วก็ทำอย่างไรให้มันเต็มที่นะครับอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ ราชินีถือถ้วยนะครับเรื่องของการที่มันต้องค่อยๆประคับประคองนะประคบประหงมนะคือเป็นพลังงานของการที่มันต้องใช้เวลาแล้วก็จัดการหลายๆเรื่องไปพร้อมๆกันมันก็ต้องมีการจัดระบบระเบียบแบบแผนทุกอย่างนะการประคับประคองเหล่านี้มันต้องเกิดจากความรอบคอบของตัวคุณด้วยนะครับไพ่พักใจว่าอย่างไรบ้างดูซิ ไพ่พักใจไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่มันต้องยิ้มกับปัญหาเหมือนกันในช่วงนี้นะเพราะว่า มันเหมือนแบบถ้าคุณจมกับปัญหาจมกับความทุกข์เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องยิ้มยอมรับปัญหาที่มันเป็นไปแล้วก็ค่อยๆจัดการแก้ไขไปทีเล็กทีน้อยถึงแม้ว่าจะดูเยอะนะก็สร้างจิตใจตัวเองให้ดีหรือว่าอีกทางนึงก็คืออาจจะไปช้อปปิ้งหน่อยนะไปหาความสุขให้กับตัวเองหน่อยถึงแม้ว่าปัญหามันจะเยอะแต่คุณเองก็แก้ได้นะอดทนรอหน่อยนะไพ่ขึ้นเป็นทหารเนี่ยคือการอดทนแล้วก็ทำให้เต็มที่สุดความสามารถในสิ่งที่คุณเองเนี่ยก็สามารถสู้ได้อยู่แล้วนะครับเป็นกำลังใจให้ มาดูสำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงยกย้ายงานในช่วงนี้นะครับจะมีโอกาสดีหรือไม่นะดูซิ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับตำแหน่งดูซิจะมีโอกาสไหม โอกาสโยกย้ายเนี่ยนะไปขึ้นในเรื่องของเงินก็โอกาสมันก็เริ่มที่จะมีเข้ามาแล้วก็มีคนเอาโอกาสมาให้ตัวคุณด้วยซ้ำไปแต่คุณเองอาจจะไม่มั่นใจนะบางสิ่งบางอย่างดูซิ ในเรื่องของการที่ไม่เปลี่ยนแปลงโยกย้ายล่ะไพ่ขึ้นมันชั่งใจเยอะนะมันคิดเยอะเหมือนกันเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแล้วก็บางจังหวะมันก็ยังไม่ถึงขั้นได้แบบเต็มร้อยด้วยนะครับแล้วก็ยังไว้ใจคนไม่ได้แบบเต็มที่ด้วยความสามารถของตัวคุณด้วยจังหวะด้วยมันยังไม่พร้อมขนาดนั้นนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายช่วงนี้ถามว่าโอกาสมันมีมานะแต่ว่ามันยังไม่พร้อมมากกว่าเพราะไพ่ตัวตนตัวคุณเนี่ยมันยังเป็นเด็กอยู่นะแล้วเนี่ยมันยังทำอะไรที่มันไม่ได้เต็มที่เต็มร้อยนะครับแล้วก็เรื่องปัญหาหลายอย่างที่มันยังรายล้อมคุณอยู่นะสิ่งสำคัญนะตอนนี้ก็รอเวลาสักหน่อยดีกว่าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายจะดีกว่านะครับเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในอนาคตแต่มันสามารถที่จะวางแผนในปัจจุบันได้นะในเรื่องการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่จะเกิดขึ้นจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดนั่นเองนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการงานดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของพระรามนะการตั้งเป้าหมายการวางแผนนะครับแล้วก็ความสำเร็จมันเกิดขึ้นได้ตามสิ่งที่คุณคิดตามสิ่งที่คุณทำในปัจจุบันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของท้าววิรุฬหกนะครับหรือว่าคุณสามารถที่จะขอพรนะกับท้าววิรุฬหกก็ได้หรือขอพรกับองค์พญาครุฑได้นะท่านเป็นเจ้าแห่งครุฑนะครับในเรื่องของการขอพรกับองค์พญาครุฑเนี่ยท่านก็ช่วยปกปักรักษาช่วยเหลือยิ่งถ้าใครทำเกี่ยวกับราชการนะโอ้เป๊ะเลยนะตรงเป๊ะเลยในเรื่องของการที่รับพรจากท่านความสำเร็จนะครับในเรื่องของหน้าที่ตำแหน่งความก้าวหน้านะครับในเรื่องขององค์พญาครุฑหนุนนำให้ช่วยเหลือในห้องช่วงนี้ไพ่บุญญาปฏิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นกรวดน้ำแล้วทำสมาธิในช่วงนี้นะครับ ในช่วงนี้ทำสมาธิบ่อยๆสวดมนต์บ่อยๆนะครับเพื่ออย่างน้อยมันเสริมด้านจิตใจความเข้มแข็งพลังใจของตัวคุณให้มีสติปัญญามากขึ้นนะครับรวมไปถึงทำแล้วก็ไม่ว่าคุณจะให้ทานนะ รักษาศีล นั่งสมาธิหรือสวดมนต์กรวดน้ำหน่อยนะกรวดน้ำนิดนึงเพื่อจะอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตานะครับแล้วก็เทพเทวาที่ปกปักรักษานะแล้วก็ครูบาอาจารย์นะเจ้าที่เจ้าทางไหนเราก็กรวดให้เต็มที่นะครับก็จะทำให้หนุนนำชีวิตของทุกคนให้ไม่มีอุปสรรคนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความก้าวหน้าเกิดความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับดูซิว่าเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูในเรื่องของเสน่ห์ที่จะเสริมในเรื่องของธุรกิจของตัวคุณนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันเป็นเหมือนแบบเป็นผู้ให้อ่ะในช่วงนี้มันเหมือนคุณอาจจะเจอรุ่นน้องของคุณนะคุณอาจจะเจอคนที่เขาเคยเป็นหุ้นส่วนของคุณหรือว่าคนที่เขาเคยเหมือนเพิ่งเริ่มธุรกิจบางอย่างแล้วคุณรู้จักเขาเนี่ยมันเป็นเหมือนการได้ไปช่วยเหลือคนนะครับไปช่วยเหลือหรือเป็นคนที่แบบ เมตตานะมันเหมือนว่ามีใครก็ช่วยมีอะไรก็เต็มที่เนี่ยมันจะทำให้คุณดูมีเสน่ห์ต่อคนรอบข้างนะและทำให้เฮ้ยคุณดูเป็นคนใจบุญนะแต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนใจบุญอยู่แล้วนะคุณมันทำให้เหมือนคล้ายๆสร้างภาพแต่ว่ามันเป็นในเรื่องของการที่เมื่อคนเห็นแล้วมีความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่เห็นแล้วมีความเมตตาและคนเหล่านั้นที่คุณช่วยเหลือแล้วก็กลับมาช่วยเหลือคุณอีกนะด้านธุรกิจด้านสิ่งที่คุณทำนะถึงแม้ว่าคนอื่นจะมองยังไงมองลบยังไงไม่สำคัญสำคัญที่คุณใจเนี่ยคุณนะได้ช่วยเหลือคนแล้วก็สิ่งที่คุณช่วยเหลือนั้นนะก็จะหนุนนำให้ธุรกิจของตัวคุณเนี่ยดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าช่วงนี้ธุรกิจของตัวคุณเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นทลายกำแพงไพ่ขึ้นในเรื่องของสัญญา ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ การได้รับในเรื่องของความสำเร็จ โอกาสในเรื่องความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจเนี่ยมีมาค่อนข้างเยอะแต่ว่าคุณเองต้องทลายกำแพงบางอย่างที่มันเป็นเรื่องของ ธุรกิจของคุณสิ่งที่คุณทำบางสิ่งบางอย่างมันเป็นเรื่องของ การดูภาพรวมนะการดูปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นแก้ไขอย่างไรทำอย่างไรให้มันดีขึ้นนะครับทำอย่างไรให้มันปัญหาไม่มันเพิ่มพูนมากขึ้นมันเป็นการที่คุณเองต้องดูสัญญาต่างๆช่วงนี้ต้องระวังนะครับเรื่องการเซ็นสัญญานะครับเรื่องของลงลึกดีเทลรายละเอียดต่างๆนะเรื่องของการที่ ไป ดีลธุรกิจนู่นนี่นั่นหรือว่าการที่จะไปทำอะไรหลายอย่างที่มันมาพร้อมๆกันแล้วไม่ดู detail เล็กๆน้อยๆที่มันเซ็นไปแล้วนะมันสัญญาไปแล้วมันมีโอกาสจะผิดพลาดได้นะครับแล้วไพ่ขึ้นว่ามันต้องแบบเปิดเผยทุกอย่างแล้วก็อย่าละเลยต่อสิ่งที่มันเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างนั้นไม่งั้นเกิดปัญหาได้ด้วยนะดูซิว่าในเรื่องธุรกิจนะ ไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของ5ถ้วยนะครับในเรื่องของการที่ลง detail อย่างที่บอกว่าเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันต้องดูให้รอบคอบดูให้ระวังในเรื่องของการจัดการเรื่องต่างๆให้ดีนะครับอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของ The Emperor นะครับในเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะ มันเป็นเรื่องของคนรอบข้างด้วยนะครับเป็นเรื่องของการที่เหมือนรับปากอะไรไว้แล้วเนี่ยกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องทำอย่างจริงจังไม่งั้นเนี่ยค่อนข้างจะโดนตัดสิทธิ์เหมือนกันบางเรื่องบางราวที่คุณอยากมองข้ามนะครับบางคน ปากเปาะพูดไปแล้วพูดไปแล้วแต่ก็หลงลืมหรือว่าไม่เป็นไรหรอกบางอย่างคนเขาจำนะบางอย่างคนเขาพอจำแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่พูดเขาอาจจะไม่บอกแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างคุณเองต้องจำนะคุณเองต้องทำนะไม่งั้นเนี่ยจะเกิดปัญหาในอนาคตในเรื่องของการดีลธุรกิจที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ด้วยนะครับไพ่ พักใจไปอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นการเริ่มต้นนะมันต้องคิดอะไรแล้วเนี่ยต้องเร่งรีบทำให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าเอาแต่คิดอย่างเดียวนะต้องทำอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็บางอย่างคุณต้องช่วงนี้อาจจะต้องฝึกสติตัวเองเยอะๆเพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเข้ามาหลากหลายทางนะครับเมื่อคุณมีการฝึกสติฝึกสมาธิบ้างแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ คุณเกิดไอเดียมากขึ้นนะครับคุณเกิดสมาธิมากขึ้นทำอะไรจดจ่อได้มากขึ้นนะอาจจะต้องหาสิ่งที่มันคลายจิตคลายใจไปขึ้นในเรื่องของกินอาจจะไปหาอะไรกินอร่อยๆหาของหวานก็ได้นะครับทำให้จิตใจคุณนะมันนิ่งเฉยดีขึ้นนะมีความ ไม่กังวลกระวายใจจนเกินไปและการขจัดปัญหาเนี่ยมันจะดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะมาดูซิว่าสำหรับคนที่จะลงทุนเพิ่มในช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีหรือไม่ดูซิ การลงทุนดีไหมไพ่ขึ้นไปเรื่องของมันยังล็อกอยู่นะแล้วก็หาว่ามีคนมีนายทุนมาช่วยไหมมันก็มีนะมีคนมาชวนด้วยในเรื่องของการลงทุนนะครับดูซิว่าในเรื่องของการไม่ลงทุนล่ะ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันเป็นการใช้สติปัญญาแล้วก็รอคอยนะเอาเป็นว่าในเรื่องของการลงทุนจริงๆอ่ะมีโอกาสดีด้วยซ้ำไปในเรื่องของการลงทุนแต่ว่ามันเป็นห่วงช่วงที่คุณต้องศึกษาเพิ่มนะลง detail อย่าเพิ่งไปเร่งรีบใครชวนปุ๊บทำเลยนะสองสามวิอะไรเงี้ยเชื่อมั่นมากนะถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนกันมาถึงแม้ว่าจะไว้ใจกันมากแค่ไหนเนี่ยคนเรา รู้หน้าไม่รู้ใจหรอกนะหรือว่าไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ดีนะเป็นโอกาสที่คุณเองต้องลง detail ลึกๆในเรื่องของการลงทุนในห้องช่วงนี้เดี๋ยวมันจะกลับกลาย1มีโอกาสถูกหลอก2มีวงเล็บตัวเล็กอะไรแบบนี้เยอะนะดอกจันตัวเล็กเนี่ยคุณไม่ได้อ่านนะเป็นข้อกำหนดบางอย่างที่คุณเสียเปรียบอันนี้ต้องระวังให้ดีเหมือนกันดังนั้นศึกษาให้ลึกให้หมดรอบด้านก่อนแล้วค่อยลงทุนจะดีกว่าหากยังไม่แน่ใจก็ชะลอไว้ก่อนนะไว้ทำอย่างอื่นก่อนก็ได้นะครับก็จะได้ไม่เสียเปรียบกับคนที่เข้ามานะดูซิในเรื่องของ ไพ่จะ เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของธุรกิจไพ่ขึ้นอินคู่นะครับในเรื่องของ ลุ่มหลงนะการมองข้ามนะในเรื่องของการถูกหลอกได้ด้วยนะในเรื่องของการกระทำหลายอย่างช่วงนี้ต้องใช้สติให้มากๆนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของปีวอกความว่องไวนะในเรื่องของสติปัญญาความเฉียบแหลมนะครับหรือไปไหว้เกี่ยวกับ ไตเซียฮุกโจ้ก็ได้นะหรือว่าไปไหว้เจ้าพ่อเฮงเจียก็ได้นะครับในเรื่องพลังงานที่มันเป็นเรื่องของความคิดความฉลาดในเรื่องของการจัดการปัญหาโดยสติปัญญาของตัวเราเนี่ยก็เป็นหลักสำคัญในช่วงนี้นะครับไพ่บุญญาปณิหารเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของศีลห้าในช่วงนี้สำคัญมากอยู่ในศีลในธรรมนะและคุณเองเนี่ยจะพ้นในเรื่องของอุปสรรคต่างๆไปได้มีสติสัมปชัญญะมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงเรื่องคนที่อาจจะเป็นเรื่องของการที่ไปหาครูบาอาจารย์ถ้าคนมีเรื่องของการสักยันต์นะมีเรื่องของการที่เรามีครูบาอาจารย์ไปครอบเศียรอะไรบางอย่างมานะครับก็ต้องมีการไปหาครูบาอาจารย์บ้างไพ่ขึ้นผิดครูเนี่ย บางอย่างจะไม่ผิดหรอกแต่ว่าอาจจะหลงลืมครูไปหรือว่าไม่เคยไปไหว้ครูเลยอะไรแบบนี้มันก็ต้องมีการเข้าหาครูบาอาจารย์ไปไหว้ครูเสียเพื่อจะต่อพลังงานนะเมื่อมีครูบาอาจารย์คอยปกปักรักษาในเรื่องของการกระทำในเรื่องของงานในเรื่องธุรกิจก็จะเกิดความปังยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ